ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ชวนบวชบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนั้น บุญเกิดขึ้นทุกย่างก้าว และอีกหน่อย เสียงจะไพเราะ ปาก ฟัน และลิ้น ที่เป็นแหล่งกำเนิดของเสียงก็จะสวย เพราะใช้เสียงทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ด้วยการไปชวนชายแมนๆมาบวช ซึ่งก็จะทำให้ปากสวย เสียงไพเราะ ฟันงาม เรียกได้ว่า ทันตแพทย์ไม่มีโอกาสได้ยลเลย และลิ้นของเราก็จะรับรสอร่อย ส่วนเท้าที่พาร่างไปชวนคนบวชก็จะสวย และเท้าของเรานี้ก็ได้พาทุกส่วนของร่างกายเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้น เราก็จะเป็นหญิงงามชายงามได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเข้าฟิตเนสอะไรเลย แค่เดินไปชวนชายแมนๆมาบวช เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องจริง
สาธุ
และบุญที่เกิดขึ้นนี้ ก็จะได้ไปช่วยบรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว ซึ่งแม้จะหมดสิทธิ์ในการทำบุญ แต่ไม่หมดโอกาสที่จะรับบุญ ถ้าเราได้ให้โอกาสไปชวนชายแมนแมนมาบวช ก็จะทำให้บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้วได้รับบุญตรงนี้ไปด้วย แล้วก็จะทำให้ จากที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย จากที่มีทุกข์น้อยก็จะหมดทุกข์ จากที่มีสุขน้อยก็จะสุขมาก และจากที่มีสุขมากอยู่แล้วก็จะสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
สาธุ
ดังนั้น ให้ทุกๆอนุวินาทีเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ซึ่งผู้ที่มาทำหน้าที่ชวนบวชกันนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆบนโลก เพราะคนบนโลกนี้มีตั้ง เจ็ดพัน กว่าล้านคน แต่ผู้ที่มาทำหน้าที่ชวนบวชนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น และเราเองก็เป็นหนึ่งในหลายพันล้านคน ที่ได้อย่างนี้ แล้วทำไมจะไม่ลิบสายตาของชาวสวรรค์มาล่ะ เพราะตั้งหลายพันล้านคนก็ไม่เห็นได้ทำอย่างนี้เลย ที่สำคัญ หมู่คณะของเราตอนนี้อยู่ในสายตาของพระผู้ปราบมาร เพราะเราเป็นลูกเป็นหลานของท่าน ซึ่งนอกจากเราจะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้ว เรายังได้สืบทอดวิชาธรรมกายอีกด้วย ดังนั้น ท่านจึงคอยดูแลปกปักรักษา เติมบุญเติมบารมีให้กับเรา
สาธุ
คำว่าเติมคือ นอกจากเราจะได้เป็นตามปกติแล้ว ท่านยังเอามาให้เพิ่มอีกด้วย เพราะการบวชครั้งนี้ เนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งท่านเห็นเราตลอดทุกอากัปกิริยาเลย และถ้าคนไหนท้อ ท่านก็เห็น เพราะฉะนั้น อย่าให้ท่านเห็นอย่างนี้ อายฟ้าอายดิน เพราะท่านกำลังปลื้มกับการที่เราเดินไป พูดไปเจรจาไป แล้วก็อย่ากังวลว่าเราจะได้แค่ไหน เอาว่าเราออกไปทำหน้าที่ก่อน แล้วถ้าใครฟัง เราก็เอามาบวชให้หมด ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่บางคนก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แต่แม้ฟังบ้างก็ยังติดหู ยังได้ ถึงแม้ไม่มากก็ยังติดขาติดแข้งก็ยังดี เพราะฉะนั้น เป้าใจเหลือไว้ทำไม ไปให้ครบสิ ถ้าไม่ครบก็ไปทำหน้าที่ให้ครบ ง่ายๆ ถ้าเทียบกับประชากรมีตั้งเยอะ ช่วยกันทำหน้าที่ให้เต็มที่ แล้วจะเป็นบารมีพิเศษของพวกเรา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
นี่ทบทวน โอวาทจากในอดีตนะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลก ช่วยกันทำหน้าที่ชวนบวชให้ทะลุเป้า สามพันรูป น้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ซึ่งถ้าวันนี้ทุกคนช่วยกันตามชายแมนแมนมาบวชเพียงแค่คนละอย่าง เพียงแค่คนละหนึ่ง ก็จะใช้เวลาแค่วันเดียวก็สำเร็จกิจ ก็จะสำเร็จทะลุเป้าได้อย่างเป็นอัศจรรย์แล้ว ยากไหม
<laughs>
ภารกิจชวนบวชมีความสำคัญกับพระศาสนามาก เพราะการบวชพระเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งการต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว ก็คือการต่ออายุของตัวเราเอง ชอบมาก และด้วยอานิสงส์นี้จะทำให้ผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้ออกไปทำหน้าที่ชวนบวช จะมีอายุขัยที่ยืนยาว ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ รูปร่างหน้าตาดี จะได้รับความเคารพนับถือ เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และจะเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย
สาธุ
ดังนั้นแม้ว่าการทำหน้าที่เราอาจจะเหนื่อยกันสักหน่อย แต่อยากให้ทุกคนอดทน ให้ปลื้มปีติในภารกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ทำให้ดีกว่าดีที่สุด ให้ทะลุเป้า สามพัน รูป น้อมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูก
สาธุ
เดี๋ยวเรามาชมประมวลภาพการทำหน้าที่ชวนบวช ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์กันนะ
ไอจัดวันนะชวนเจ้าบวชได้บ่ ได้บ่ พอแก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนถนนแม่นลูกชายไผคือเมื่อรอแท้อายหน้าตาลูกเครื่องไทยอีสานลานาใจบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอแจ้งข่าวบุญตามโต๊ะตามตรงกว่าสามพันองค์ละว่าแม่นแม่นทั่วไทยจนทั่วทิศาเกิดเป็นลูกผู้ชายให้ได้บุญใหญ่บวชได้บ่อายให้ได้ก็ใช่ผ้าเหลืองไอจัดวันนะชวนเจ้าบวชได้บ่ โอ้ละนอลูกละนอบวชให้แม่ได้บ่นอนอ เด่นดี I love you หัวใจพ่อแม่เรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมาเต้นตรงตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงพอได้ปลงผมตีกองคองมงมงตุ้มโต๊ะตุ้มมงเต้นโดดีดงละดีโดดีดงละมาเต้นตรงตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงพอได้ปลงผมตีกลองคองมงมงตุ้มโต๊ะตุ้มมงรูปงามจังสีบุญพี่ต้องบวชนานๆบวชให้ชาวบ้านอนุโมทนาไอ้ผิวสีใดเด้อบ่แม่นปัญหาลางานประจำเจ้านายใจดีห่วงการห่วงงานกะตัดใจให้เป่าบ่ต้องกังวลเจ้าศรัทธาบวชฟรีบุญสวนกระแสยามเขายากมากแพงรวยรอดปลอดภัยถ้าเจ้ามีศรัทธาร่วมใจ ไอจัดฝนนะชวนเจ้าบวชได้บ่ โอ้ละนอลูบละนอบวชให้แม่ได้บ่นอนอ เด็กดี I love you หัวใจพ่อแม่เรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมาเต้นตรงตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงพอได้ปลงผมตีกองคองมงมงตุ้มโต๊ะตุ้มมงเต้นโดดีดงละดีโดดีดงละมาเต้นตรงตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงพอได้ปลงผมตีกลองคองมงมงตุ้มโต๊ะตุ้มมงเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงลงโต๊ะลงตรงเทงมงเทงมงลงโต๊ะลงตรงละเมื่อเห็นลูกพระเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงเต้นโดดีดงเทงมงเทงมงลงโต๊ะลงทงเทงมงเทงมงลงโต๊ะลงทงละเมื่อเห็นลูกพระ ไอจัดฝนนะชวนเจ้าบวชได้บ่ ได้บ่นอ
สาธุ
สาธุ เสียงดีอย่างเลยนะ